สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมบ้าน Oscar Paradise 1 ชื่อว่าบ้าน In-Touch นะคะ ค่ะ เป็นบ้านพูลวิลล่า 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นหน้าบ้าน หน้าบ้านเราก็จะมีป้ายบ้านแบบนี้นะคะ ค่ะ เข้ามาก็จะมีโต๊ะพูลนะคะ ลูกค้าสามารถเล่นโต๊ะพูลอยู่บริเวณใกล้สระน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิ้งย่างทำอาหารได้ เราก็จะมีเตาปิ้งย่างบริการให้ด้วยนะคะ บริเวณริมสระก็จะมีที่นั่ง เป็นบรรยากาศเหมาะสำหรับมาพักผ่อน ปาร์ตี้ริมสระกันได้นะคะ บริเวณนี้ก็จะมีสไลเดอร์นะคะ เล่นได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลย นี่มาดูสระกันชัดๆนะคะ บริเวณริมสระก็จะมีที่ให้นั่งเล่นถ่ายรูปได้นะคะ แบบนี้มีบริการถังน้ำแข็งสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะนั่งทานเครื่องดื่มริมสระแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันก่อน ไปดูห้องนอนชั้นบนกันนะคะ ชั้นบนจะมีอยู่ 2 ห้องนอนนะคะ ขึ้นมาดูบรรยากาศด้านบนกัน วันนี้อากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะคะ ขึ้นมาก็จะมาเห็นบรรยากาศรอบๆแบบนี้ มองไปก็จะเห็นภูเขา เราจะมีซุ้มให้นั่งเล่นแบบนี้นะคะ ในซุ้มก็จะมีที่นั่งเล่น ทานกาแฟยามเช้าได้ นี่เป็นกระเช้านั่งมองวิวรอบๆนะคะ มีจุดถ่ายรูปต่างๆ ดาดฟ้าก็จะโล่งนะคะ สามารถขึ้นมา ปาร์ตี้ด้านบนก็ได้นะคะ ยืนบริเวณนี้ก็จะ ลมเย็นมากเลย สามารถมองไปเห็น วิวสระว่ายน้ำได้นะคะ ค่ะ ชั้นบนเราก็จะมีอยู่2ห้องนอนนะคะ 1ห้องน้ำด้านบน เรามาดู ห้องนอนแรกกันนะคะ เข้ามาก็จะเห็น ห้องนอนนี้ก็จะสามารถมองเห็นสระว่ายน้ำได้นะคะ มี2เตียงนอน เป็น5ฟุต2เตียงนะคะ มีโซฟา นั่งเล่นในห้องได้ด้วย ห้องนอนนี้ก็สามารถที่จะ เปิดเข้าไปเป็น ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์ สดใสนะคะ มีเป็น เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมเลยนะคะ ถัดมาอีกห้องนอนหนึ่งก็สามารถทะลุกันได้นะคะ ใช้ห้องน้ำเดียวกันนะคะ ห้องนอนนี้สามารถมองเห็นวิวเขาแบบนี้เลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะ ได้บรรยากาศของวิวภูเขานะคะ นี่เป็นบรรยากาศในห้องนอนนี้ก็จะมี2เตียงเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเตียง5ฟุต2เตียงเหมือนกัน เปิดออกมาก็จะโล่งสบายตานะคะ มุมนี้ก็สามารถยืนรับ ลมเย็นๆได้แล้วก็ มองลงไปเห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ เห็นมุมสวยๆของบ้านถัดไปซึ่งก็ เป็นบ้าน พูลวิลล่าเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดู ห้องนอนชั้นล่างกันบ้างนะคะ โอเค มาถึงด้านล่างกันแล้ว ค่ะ ห้องนอนชั้นล่างก็จะมีอยู่2ห้องนอนนะคะ เปิดเข้ามาในบ้านก็จะเห็นเป็น เจอห้องนั่งเล่นก่อนเลยนะคะ ห้องนั่งเล่น เราจะตกแต่งในสไตล์ วินเทจนะคะ จะมีโซฟาเป็นลักษณะหลุยแบบนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะมีเป็น โต๊ะทานอาหาร มีอุปกรณ์ต่างๆ ที่สำหรับทำอาหารได้นะคะ อันนี้เป็นมุมครัว ก็จะมีอุปกรณ์ครบครันนะคะ ตู้เย็น จานชามช้อนแก้วน้ำนะคะ ถัดมาอันนี้จะเป็น ห้องนอนชั้นล่าง ห้องนอน ด้านในนะคะ ค่ะ จะหน้าตาแบบนี้นะคะ การตกแต่งเราจะเน้นให้ ค่อนข้างดูวินเทจนะคะ ด้านข้างจะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีการ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ ค่ะ ถัดมามาดูห้องนอน master กันบ้างนะคะ ห้องนอนนี้ก็จะ เป็นห้องนอนที่สามารถ มองเห็นสระว่ายน้ำได้ชัดเจนเลย ตื่นเช้ามาก็ เปิดผ้าม่านก็จะเห็น สระว่ายน้ำบรรยากาศดีมากๆนะคะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ จะเป็นสไตล์นี้นะคะ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้พร้อมนะคะ โอเค ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องครัว ค่ะ ลูกค้าท่านใด สนใจ สามารถติดต่อ เข้ามาที่เพจได้เลยนะคะ เรามีบ้านสวยๆ แบบนี้หลายหลัง ตอบโจทย์ลูกค้าได้ ทุกสไตล์นะคะ ทั้งกลุ่มเล็กแล้วก็กลุ่มใหญ่ สนใจสอบถามเข้ามาในเพจได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ